กลัวน้ำก็ร้อน
กลัวปูอยู่ไหนแล้ววะ ปูมันจะเป็นอะไรอะ
วิ่งดิวิ่งไปเลย
หนูมองไปข้างหน้าดิอย่าไปมองปูดิมองไปข้างหน้ามองไปทางทะเลอ่ะ
วิ่งไปเลยภูเขาอ่ะ นั่นไงรูมันอ่ะรูใหญ่ๆอ่ะรูปู เอ้ย
ถ้ารูลูกเล็กอะ
ก็เป็นลูกมัน
ลูกมันตัวเล็กมากเหรอ
ใช่ มันขุดดินเป็นขุยๆขุยๆขึ้นมาเนี่ย พอเดินไปมันก็ลงปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเห็นไหม
Okay.
เห็นปูตัวเล็ก เดียวมองไม่ทันเลย
โอ้ ใช่
ไงดีเนี่ยปูเต็มเลย แบบนี้ได้ไหม
มันลงไปในรูถ้าทำแบบนั้น เฮ้ยลงไปแล้ว ทาครีมแดดมายัง ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
แมวมันใส่ขึ้นมาแล้ววะ
ปิดรูป้องกันไม่ให้ใครเข้ามา
อุ้ยตัวเล็กนี่
ปิดบ้านไม่ให้ใครเข้ามา ปิดฝารูเลยอะ ฉันคือปลาตัวน้อย
ปลาตัวเล็กทำไมปลาตัวเล็ก
ที่ฉันชอบว่ายเล่นไง เอามือจับดิมือจับดิ
ไม่เอากลัว
เอามือค่อยๆช้อนจับดู เอามือช้อนขึ้นมามือช้อน
โอ้เหรอ
ช้อนเบาๆ ใช่นั่นแหละ
มันกัดหรือเปล่าทำไมตามหนูสีแดงเลย
อะไรนะ
ทำไมตามหนูสีแดงเลยมันกัดหรือเปล่า
ไม่กาดหรอกลูกปลา
ป๊าป๊าฉันให้ขึ้นให้มาหนูดูหน่อย
ไปแล้ว โอ้ยอย่าไปทำนะเดี๋ยวมันเจ็บบาดเจ็บไม่เอา
เดี๋ยวมันตายเหรอ
ใช่ เรามา ธรรมชาติเราต้องอยู่กับธรรมชาติอย่าไปรังแกธรรมชาติ ปะ
อะไร
มันมีรอยตรงนู้นนู่น
อะไรอ่ะเนี่ย
เร็วๆรีบไปเดี๋ยวฝนจะตก
โอ้
โอ้จังเลยเจ้าปลาตัวเล็ก
ย จะถึงแล้ว
ใช่
ไปเดินไปวิ่งไปเร็วๆเดี๋ยวฝนตกไม่ได้เล่นนะ
แวะแวะแวะอยู่นี่แหละ แวะอยู่นี่แหละไม่ถึงทะเลสักที โอ้ my god โอ้ my god อ๋อกระโดดกระโดดกระโดดหลบคลื่น อ๋อ นี่กระโดดหลบคลื่นอยู่ หนึ่งสอง สาม สี่อู้ไม่โดนเลยอ่ะ ว้าว
สู้ๆอะไรมาเลย เมื่อกี้ปลามันโดนเอาหาง
โดนเหรอ มาป้าเป็นคนจับมันเอง ไม่ใช่แบบนั้นทำอย่างนี้ เจ็บมาก อ๋อใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ มาดิมาดิ
อืมโกงตูดโกงตูด
โอเคไปปล่อยตรงน้ำกัน น้องถ่ายใกล้ๆก่อนถ่าย
ไหนไหนขอดูปลาหน่อย
ไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไป
Wow.
นี่ไงถึงแล้วปล่อยเลยปล่อยตรงน้ำเลย
ไหน นู่นเลย
ลึกๆเหรอ เดี๋ยวมันจะตายก่อนไปเลยไปทางนี้ ไปเลย ไปเลย
ไปเลย โอ้โห ไม่บอกว่า
อยู่เหมือนเดิมตัว อุ้ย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 
อะไรอะ
เอ๊ะปวด
แช่แช่
อุ้ยลิมันยังมีชีวิตอยู่เลย
เราก็ยังมีชีวิตไง เนี่ยสองตัวเนี่ย
ไปดูสิหอยที่หนูจับไป เปล่า
นี่
จับได้
ด้านมันไม่มีตัวออกมา อันนี้มันไม่
เพราะว่าอะไรอะ
มันเป็นหอยสลับ ได้
ก็มีแบบมือ
ลูกกำลังเล่นกับธรรมชาติที่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนธรรมชาติมาก
ล้างมือ ลองเฉย
เอาอะไรให้แบบนี้
หอย ที่หนูให้แบบนี้ไปอ่ะ
หอยตัวลูกเหรอ
จะเข้าหอยโตลูกเขาไปสุขภาพ
วู้ฮู้
นะ
สู่ธรรมชาติ ครับสู่ธรรมชาติ
แดง
มันให้น้องดูด้วยหน่อยดิให้น้องดูด้วยหน่อย
อุ้ย
แดง
โอ้ย
อะไร
ปูเสฉวนยังมีชีวิตอยู่แต่ขอฟ้าดูหน่อย โอ้ จริงด้วยอ่ะ มันเดินมาแล้วอ่ะ ฮะ
จักรจี
แล้วก็จีมือเหรอ
มันเดินมันจักรจี ถ้าบ้าใส่กระปุก เอาน้ำกระปุกมาหน่อย
อะไรนะ
เอาน้ำมาใส่อันนี้หน่อย
ก็น้ำอยู่ตรงนู้นไงน้ำอยู่ทะเลเนี่ย
นี่ไงมีน้ำเนี่ย นี่ไง
เตะตุ๊ด
เอาน้ำเอาทรายออกหมดให้หมดเลยให้เหลือแต่ตัวหอยอ่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ให้เหลือตัวปูเสฉวน เขย่าเขย่าในน้ำให้น้ำให้ทรายออกอ่ะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ล่วง
ปล่อยเหรอ
ล่วง เอ้ย
มันกระดึบกระดึบในมือเหรอ อุ้ยอุ้ย ว้าว
ฉันจักรจีอย่าทำฉันอย่าทำฉัน
ปูเสฉวน น้องลูกจับปูเสฉวนได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไหนจับ อะไรได้
I love you
ให้มีดูสิน่ะ
นี่ค่ะหนูจับอะไรได้คะ
ปูเสฉวนแล้วก็ปู ตัวเล็ก
ว้าว เอามือช้อนขึ้นอย่างเงี้ยสองฝั่งเงี้ย
เห็นปิงมันอยู่ด้วย
ฮะ
เห็นปิงมันอยู่ด้วย
มีนะ
มีปิงเราเห็นว่ามันแอบซ่อนอยู่
ฮะ
เห็นอาจารย์มาดูใกล้ๆเนี่ย
ไหนแอบซ่อนอยู่ตรงไหน ไหน ไม่ใช่ไม่ได้แอบซ่อนอยู่อุ้ย เส้นๆน่ะเหรอ
ใช่
อุ้ยจริงด้วยอ่ะพักก็เห็นแล้วอ่ะ
มันขยับ
ขยับเหรอ
แค่มันเริ่มออกมาแล้วเนี่ย
แลบออกมา แต่ชี้ดูใกล้ดีแลบออกมาไหน
เริ่มแล้วแบบเนี้ย
ไม่ใช่
ใช่
ใช่มันขยับได้ใช่ไหมมันคายดินออกมา เป็นเส้นๆน่ะ
เส้นทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
ทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะ
อันนั้นดินอันนี้ตัวปิงมันดูดน้ำออกหมดแล้ว ดูดน้ำทะเลออกหมดเลย ก็เลยกลายเป็นสีอย่างนี้
มันเจอลูกหอยเต็มเลยเลยเนี่ย
เย่
เมื่อกี้หนูเห็นตรงนี้มันอันนี้หนูทำไมมันเป็นรูแล้วแต่ว่ามันขึ้นมาอีกรอบนึงอ่ะดีนอ่ะ
มันคายออกมาไง ตัวหนอนมันคายออกมา ใช่ แย่
มันไม่จะแม่เลย
ไม่เหรอ
ไอ้น้ำเยอะสามารถอันนี้แบ
แย่
ะเยอะเป็นสีอย่างนี้เลย
ป้าเห็นมันลงไปในรูเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ หนูเห็นแวบๆอยู่
นี่ไง
อะไร
นู่นนู่น นี่ตัวใหญ่มันกำลังกินทรายอยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะ
อ๋อลงไปแล้ว เอาใหม่เอาครอบลง ครอบลงใหม่ ทรายไม่เต็มเหรอ
เลยแบบ นี่แหละ เย้ ได้ น้ำเลย น้ำนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร หนึ่งสองอุ้ย ไม่มี มันหายไปไหน หายไปไหนอะ บีบบีบด้วยบีบบีบ บีบ โอ้ ไม่มี ไม่มี
ใครเขียนอ่ะ
ไม่รู้มีคนเขียนไว้
ไหน
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ตักเลย อุ้ยเจอตัวไหม เจอไหม
เจอแต่นี่มันเป็นสี
เส้นๆเนาะ
เห็นเนี้ยเส้นแวบๆมันหายไปแล้ว
นี่ตัวมันอยู่นี่นี่มันกำลังคายขึ้นมาแล้วน่ะ
ไหนอะ
ค่อยๆงอกขึ้นมาแล้วน่ะ
เนี่ยเราตัว
อุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย ค่อยๆขึ้นมาอีกแล้วน่ะ ค่อยๆขึ้นมาอีกแล้ว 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 มีตัวอยู่ข้างล่างแน่เลยอ่ะ ตัวมันอยู่ข้างล่าง อุ้ย
อะไร
มันหดลงไปเลย
เพราะว่าอะไร
กลัวโดนทำร้าย
ออกไปเยอะเลยนะ
ขึ้นมาอีกแล้ว
นะ
นั่นไงค่อยๆขึ้นมาอีกแล้วน่ะวืบ
ไหน
วืบ
เนี่ยเหรอ
วืบ
ฮะ
วืบ วืบ
ดังใช่ไหม
นั่งได้
จะดูแบบนั่ง มามีมาดู มันยืดยาวมาก
เอา
มามีมาดู มาดูสิ
ไอรีนบอกว่าป้าไปทะเลหรือเปล่ายังไม่ทันส่งรูปไปบอกเลย
เอา
มามีดู
โอ้สวยลูกสวย
นี่ค่อยๆยืดมาแล้วนี่ให้มีชี้ไม่มีดูนี่ชี้เลยชี้ ชี้ชี้ชี้นี่ดู ดู
ยืดยาวมาเนี่ย
โอ้สวย
มันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นๆน่ะ
จะดูก่อนว่ามันยืดแค่ไหน
จะรอเหรอ
รอให้มันจบ
รอให้มันยาวสุดๆเลยเหรอเอาแล้วไปตัดออกทำไมอ่ะ
จะดู
อุ้ยมีขี้อยู่ตรงตูดเต็มเลย ใช่ขี้ไหม
เอ้ยอะไร
กำลังยื่นแหลมๆหาศัตรูอยู่
อย่างแข็งเนี่ย ทำไมแมง กระพรุนเป็นแบบเนี้ย
เป็นสาหร่ายทะเลหรือเปล่า
ไม่ใช่แมงกะพรุน
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ จะหาไปดูที่เห็น มันไหนสิ
ทำไมลูกไม่ทำเองอ่ะ
ก็ กลับมาให้
หนูตัว
บึ้งกึก
ทำไมเอาใหม่สิ
เอาก็เอาเองสิ
ถ้ามีก็เอาเอสิ
โอ้ทำไมมันมีแขนดำแท้
หนึ่งสอง โอ้ยฉันเริ่มเมื่อยแล้วรอบที่สามปุ๊บ โอ
ตัวอะไรอ่ะ
้ หอย
หอยอะไรอ่ะ
หอย หอยอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันตัวใหญ่มาก
หนูเห็นรูอะไรตรงเนี้ย
มีชีวิตอยู่ด้วย ว้าว
เดินได้แล้วเจอน้ำใสใช่ไหม
ได้
เจอน้ำสะอาด
มันไม่ขยับเลยถ้าน้ำใส่มัน
แล้วทำไมมันไม่ออก โดนน้ำไฟ
อุ้ย
ไป
ตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ถ้าบ้านเจอนี่เด็ก
หอยครอบครัว นี่นี่นี่ นี่นี่ เจอแล้วปลาเจอตัวแล้ว
ตัวอะไร
ที่มันพ่นทรายขึ้นมาเป็นเส้นๆน่ะ นี่อีกตัวนึงเนี่ย
ไหนอ่ะ
เอาน้ำปัดๆให้เห็นหน่อย
ไงน้ำมาแล้ว
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวหนึ่ง
อุ้ยจริงด้วย นี่เหรอ
ใช่ เห็นแมงกะพรุนตัวใหญ่ ตัวใหญ่อ่ะ แบบนี้มากเลย นี่ไงเฟซ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค ทำไมตัวอื่นมันไม่ขยับอ่ะ
ตื่นไม่มีชีวิตหรือเปล่าเป็นแค่เปลือกหอยหรือเปล่า
ไม่มีชีวิตหรือเปล่า มันกินหอยตัวอื่นนะเนี่ยตัวเนี้ย
มีชีวิตตัวเดียวเหรอ
ตัวเห็นตัวนี้มันขยับเฮ้ยนี่ไง ช้ามากไม่เป็นอะไรใช่
ไม่มีพิษปูเสฉวน
ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เป็นปูเสฉวนไง ไม่ต้องใส่ <laughs> เอาถือให้ป้าดูก็พอหนูกล้าจับเลยเหรอ
ไง
หนูกล้าจับเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เอ้ยอะไรเนี่ย
อะไร อะไร
แมงกะพรุน
ไหน
จับแล้วมัน
นิ่มเหรอ
นิ่ม เป็นอะไรไหมอ่ะ
มันนิ่มเหรอ
มันนิ่มลองจับดูไหม
เนี่ยเหรอ
มันอะไรอ่ะ
นิ่มๆเนี่ยนะเจ็บ
เจ็บแบบที่มันมีพิษร้ายอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
มีพิษ โอ้ยมันมาจะมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
จะจับอีกหนึ่งตัวได้ไหม
เพิ่มเหรอ
เพิ่ม
ได้ได้
นี่หนูได้ยินเสียงทหารไหมนู่นเขาวิ่งกันอยู่นั่น เขาจะวิ่งผ่านตรงนี้นะดูนะ
ไม่ดูแล้ว อะไรอ่ะ
เล่นน้ำกันดีกว่า เล่นไหม
เด่น ตรงนั้น มีป้าย
อย่าให้ผมลูกเปียกนะ เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก